ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รายการคืนคุณให้แผ่นดิน สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ที่แห่งนี้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคืนคุณให้แผ่นดิน ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกแห่งนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวของคุณงามความดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนงานของราชการ เอกชน และก็ประชาชนที่ทำคุณประโยชน์เพื่อประเทศชาติเพื่อแผ่นดินค่ะ และในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ก็ได้พร้อมใจกันร่วมจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 65 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2560 ค่ะ และในจังหวัดกระบี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ ที่นี่ก็ได้มีการจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล และกิจกรรมต่างๆ มากมายที่เป็นสาธารณประโยชน์ค่ะ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ งานในครั้งนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านดินแดง ตำบลดินแดง อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ค่ะ ส่วนรายละเอียดของงานจะเป็นอย่างไร วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนายพินิจบุญเลิศ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ซึ่งตอนนี้ท่านรออยู่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาทราบถึงรายละเอียดของการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูลค่ะ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 65 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2560 และตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะ นายพินิจบุญเลิศค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งในแต่ละจังหวัดของเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็จะมีการจัดงานเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่านจังหวัดกระบี่เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ครับ
แต่จังหวัดกระบี่จัดขึ้นที่อำเภอลำทับ
ครับ
จังหวัดกระบี่ทำไมต้องเป็นที่อำเภอนี้ด้วยคะ
พระสงฆ์นิกรของชาวจังหวัดกระบี่นั้นมีความผูกพันแนบแน่นกับสถาบันกษัตริย์ราชวงศ์จักรีอย่างยิ่งครับเพราะว่าในปี 2502 เนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ยทรงมีพระดำรัสกับคนกระบี่ว่าจังหวัดกระบี่นี้ดีสร้างขึ้นโดยคนกระบี่เองจังหวัดนี้เชื่อว่าเป็นมงคลเพราะว่าพระเสวตคู่บารมีเป็นช้างเผือกที่ได้จากอำเภอลำทับครับ
ค่ะ เป็นพระยาช้างเผือกที่พบที่อำเภอนี้เลย
ที่อำเภอนี้
เราก็เลยจัดงานที่นี่เลยนะคะค่ะสำหรับกิจกรรมในงานนะคะ
ที่นี่เลยครับ
ก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยค่ะ เพื่อสาธารณประโยชน์ทั้งสิ้นเลยมีกิจกรรมอะไรบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
ครับ ครับประกอบด้วยกิจกรรมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งครับเพื่อถวายเป็นพระกุศลมอบทุนการศึกษาครับเงินช่วยเหลือเพื่อให้ผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์และผู้ด้อยโอกาสในสังคมครับนอกจากนี้ก็มีการปลูกไผ่ลืมแล้งในพื้นที่ป่าชุมชนปล่อยพันธุ์ปลาลงในแหล่งน้ำสาธารณะครับแล้วก็มีการเกี่ยวข้าวพอเพียงเพื่อพ่อครับ
ค่ะซึ่งกิจกรรมแต่ละอย่างนะคะทำเพื่อประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ทั้งสิ้นเลย เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์นะคะ
ครับผม
เวลาที่เราฟังท่านผู้ว่ากับดิฉันพูดแบบนี้แล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ วันนี้มีโอกาสค่ะที่จะนำภาพบรรยากาศมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมด้วย ครั้งนั้นดิฉันเองนะคะ แล้วก็คุณภูริพุ่มพวงก็ไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วย เดี๋ยวลองไปชมภาพบรรยากาศพร้อม ๆ กันค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสเพปุเรนตุสังกปา
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 65 พรรษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงมีพระราชประสงค์ ให้พระสงฆ์นิกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้ประกอบสัมมาชีพ อย่างมีความสุขบนผืนแผ่นดินนี้ จึงได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ อย่าง ไม่ทรงรู้สึกเหน็ดเหนื่อย และย่อท้อแม้แต่น้อย ไม่ว่าท้องถิ่นนั้นจะอยู่ห่างไกลเพียงใดก็จะเสด็จเข้าเยี่ยมอยู่เสมอ พระเมตตาของพระองค์ยังความสำนึกแก่ประชนชาวไทยมาช้านาน ในโอกาสนี้ เป็นมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอนำพระสงฆ์นิกรทั้งหลายณที่นี้ ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขอพระองค์ทรงเจริญ ด้วยเดชะ อานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันประเสริฐสุด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดทั้งอำนาจแห่งพระสยามเทวาธิราช โปรดดลบันดาล อภิบาลรักษาฝ่าพระบาท ให้ทรงถึงพร้อมสมบูรณ์ด้วย จตุรพิธพรชัย พระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณเพิ่มพูนแผ่ไพศาล ทรงพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด จงสำเร็จผล ทรงพระเกษมสำราญ สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า ของปวงข้าพเจ้า และเหล่าพระสงฆ์นิกร ตราบนิรันดร์กาลเทอญ ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพุทธเจ้า นายพินิจบุญเลิศผู้ว่าราชการ จังหวัดกระบี่
ชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
เรียนท่านพินิจบุญเลิศผู้ราชการจังหวัดกระบี่ กับผมนายธนัทเนมีผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่ในนามของคณะทำงานดำเนินการโครงการปลูกป่าพื้นบ้าน อาหารชุมชนขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้
กับผมรู้สึกเป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการ ป่าพื้นบ้านอาหารชุมชนฟู้ดแบงค์ณป่าชุมชนเตรียมการบ้านนาปูตำบลดินแดงอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ ที่สำนักงานจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้ที่ 12 ได้จัดขึ้นในวันนี้ ขออัญเชิญแนวพระดำริด้านการอนุรักษ์ป่าไม้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ได้ทรงพระราชทานไว้ให้ เรื่องการปลูกป่าเสริมธรรมชาติและปลูกป่าเพื่อให้ราษฎรพระสวัสดิกรของท่านมีรายได้เพิ่มขึ้นขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลาอันมีค่าที่เข้ามาร่วมดำเนินการในวันนี้ ขอให้การปลูกป่าสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น
ค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ชาวจังหวัดกระบี่โดยเฉพาะชาวอำเภอลำทับนะคะได้ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลด้วยนะคะ
ครับ ใช่
ช่วงสุดท้ายค่ะท่านผู้ว่ามีอะไรอยากจะฝากถึงประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ในฐานะพ่อเมืองกระบี่บ้างคะเชิญเลยค่ะ
ครับ ผมอยากให้เป็นไปตามที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ได้ทรงมีพระดำรัสไว้ว่าให้ยึดแนวทางของสมเด็จพ่อขององค์ท่านมาใช้ในชีวิตประจำวันครับคนกระบี่เองก็ต้องใช้เศรษฐกิจพอเพียงในการที่จะต้อนรับดูแลนักท่องเที่ยวซึ่งมาจังหวัดกระบี่ถึง 60 ประเทศเกือบ 10 ล้านคนเหล่านี้เราต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีและเราต้องรักษาความปลอดภัยให้การท่องเที่ยวบ้านเมืองของเราด้วยครับหากพี่น้องเนี่ยมีความเดือดร้อนประการใดพระองค์ท่านทรงห่วงใยเนี่ยขอให้พี่น้องเนี่ยมาพบผมผู้ว่าจังหวัดได้ที่ศาลากลางจังหวัดกระบี่หรือโทรศัพท์มาก็ได้ครับรวมทั้งบอกกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายอำเภอทุกคนก็ได้ครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะเคยมาเยี่ยมเยียนแล้วก็เคยมาเที่ยวจังหวัดกระบี่แล้วค่ะอยากให้ท่านผู้ว่าย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าในเรื่องของจังหวัดกระบี่เนี่ยมีสโลแกนที่คนนี่ฟังแล้วแบบโอ้โหเป็นสโลแกนที่ดีมากเลย
ใช่ครับเราต้องการให้คนทั้งโลกเนี่ยเมื่อนึกถึงประเทศไทยต้องคิดถึงกระบี่ว่าคนกระบี่ดีทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะคนกระบี่ดีทุกคนนะคะและนี่ก็คือสิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวไทยทั่วประเทศเลยค่ะให้มาเที่ยวจังหวัดกระบี่ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นายพินิจบุญเลิศค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายพินิจบุญเลิศผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าพันเอกทายุทธ สวดปูนผู้บังคับกองพันฐานราบที่1กรมฐานราบที่15ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า นายหมวดเอกภูเมศไกรทอง ผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดกระบี่ที่1ขอพระองค์ พระเจริญ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
พวกเราชาวจังหวัดกระบี่ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
พวกเรารักพ่อหลวง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะถือว่ามีความสำคัญและเป็นที่ปลาบปลื้มใจของคนในจังหวัดกระบี่ค่ะเพราะเมื่อครั้งที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระองค์ท่านทรงเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมเยียนราษฎรในจังหวัดกระบี่เป็นครั้งแรกในรัชกาลที่ 10 ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลากับรายการคืนคุณให้แผ่นดินแล้วคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมรายการได้ใหม่ทุกวันศุกร์ 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกแห่งนี้ วันนี้ดิฉันลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปก